เนี่ยค่ะ เส้นทางที่เรากำลังจะเดินไปอีก
เปลี่ยนกี่รอบแล้ว ก่อน
อันนี้รอบสอง เพราะฉะนั้นจะเหลืออีกก้อนที่ยังไม่ได้ใช้อีกหนึ่งใช่ไหม
นู่นเห็นเส้นทางถนนหมายเลข3แบบกลับหลังจากอำเภอปัวนะคะ ไม่ใช่นะคะ นู่นเราจะไปที่นู่นกัน
กินแล้วก็ค่อยลงมา
สมาชิกยังอารมณ์ดีอยู่นะคะ เมื่อกี้เราถ่ายรูปกันไปเยอะมาก สวยมากใช่ไหม
ใช่ เราต้องมา
เราต้องมาอีกใช่ปะเมื่อกี้เรามีรูปพระอาทิตย์ทรงกลดด้วยนะคะ ต้อยกำลังงอแงกับโทรศัพท์มือถือของตัวเองนะคะ และไกด์กิตติมศักดิ์ของเรานะคะมิสเตอร์ปลื้ม ตรงเนี้ย
เปล่าปื้มถ่ายวิวใช่ไหม
ตรงเนี้ยจะบอกว่า กล้าที่จะนั่งนะรถอ่ะ เพราะอะไรป่ะ เพราะมันเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย แต่ข้างล่างอะคือมันไม่ใช่ไงเนี่ย สภาพดินมันจะเป็นอย่างเงี้ย
สายลงมาน่ะคือฝนเนี่ย อันเนี้ยคือคนละสีเลยนะ
ใช่
ใช่
ตรงนั้นน่ะฝนกำลังตกนะคะ
แล้วทางนู้นน่ะเป็นสีแบบชอุ่ม
ตรงนู้นเป็นสีแบบฟ้าฟ้า
สีฟ้า
สีฟ้ามาก
เหมือนปรับอุณหภูมิในแบบแอปแต่งรูปอะ โทนอุ่นโทนเย็นอะ
ยอดเลยอะ เสื้อของซ้อก็ชัดเจนมากนะคะ จะบอก ถ่ายรูปวันนี้ซ้อเอาหมวกมาสองลูกนะคะ ค่ะ ซ้อไม่ยอมแพ้นะคะ นู่นนะคะ เราจะไปตรงนู้นกัน
ไปแต่สามสีอ่ะ
ตอนนี้เราไม่สนใจแล้วค่ะว่าเราจะเดินเหยียบขี้วัวหรือเปล่านะคะ เราสนใจว่าวิวข้างทาง
ไปนอนยังไม่สนใจ
ที่เรามองไปมันสวยขนาดไหนนะ
วัวตรงเนี้ยออร์แกนิก 100%
ออร์แกนิก
ขี้วัวที่นี่ออร์แกนิกนะคะออร์แกนิก
ที่วัวออร์แกนิก
เพราะว่ามันกินแต่หญ้ากินแต่อะไรบนนี้นะคะ วิวตรงนู้นสวยจริง ๆ ทุกคน สวยมากๆ สวยมาลัย
นี่เรากำลังจะไปบ้านของป้าซาลุเน็ตนะคะ
บ้านซาลูเน็ตนะคะ
บ้านป้าซาลุเน็ตนะคะ
บ้านใครซาลูเน็ต
สายไปเก็บอ่ะ